สุดยอดครับพี่น้องครับเกินคาด ว้า ตายเลยเฮียเบิดพอดีครับพี่น้องครับบ่ต้องไปเฮ็ดใหม่เลยเฮีย โอเคครับนี่คือผลงานครับหมานอยู่ได้อยู่ สวัสดีครับพี่น้องครับ นี่พอกัน ตาเช้าครับมื้อนี้มีพาพี่น้อง เอ่อมาลองดักกลางเว้นเบิ่งครับ นะครับมื้อนี้ก็ เป็นเหยื่อเก่าครับพี่น้องครับ เป็นเหยื่อเก่าสิมาลองลงเบิ่งว่า สิหมานบ่มื้อนี้ นะครับ มื้อนี้มีสูตรพิเศษมาแหน่จักหน่อยครับพี่น้องครับ คือ เดี๋ยวสิให้พี่น้องเบิ่งว่าผมสิเอาหยังใส่นำ ให้มันได้กินจักหน่อย แดดดีครับพี่น้องมื้อนี้ แดดดีครับมื้อนี้ นี่มาลงมาหลายหลังครับมื้อนี้ นี่มาลงแค่ หาหลังครับพี่น้องครับ ยังมาถ่ายรุ่นนำกันครับ ว่าสิหมานบ่หมาน อย่างไรก็ฝากพี่น้องเป็นกำลังใจกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมนำครับ โอเคเดี๋ยวมาเบิ่งว่าผมสิใส่หยังลงไปครับพี่น้องครับ นี่ครับพี่น้องครับเป็นเหยื่อเก่าทั้งเบิดเลยที่ผมเอามามื้อนี้ เหยื่อเก่าทั้งเบิดเลย นี่ แล้วก็มีเพิ่มเติมมาจักหน่อยครับ อันนี้บ่แม่นหัวเสียเด้อครับพี่น้องครับ ครับ หรือสิเอิ้นว่าหัวเสียก็ได้ ปลาแดกดีๆนะครับน้ำปลาแดกครับพี่น้องครับผมสิมามาหยอดลงไปจักหน่อย เพื่อให้มันได้กินครับ ว่าเหยื่อเก่าสัวมันสิออก อ่ามันแข็งครับพี่น้องครับก็เลยเอาน้ำปลาแดกมาหยอดให้กินมันออกจักหน่อย มื้อนี้กะว่า สิลองเบิ่งว่าสิถูกหลายบ่ หาหลังสิได้ไปกินบ่มื้อนี้ มื้อนี้ใส่ไปกินครับ หลังจากคลิปที่แล้วเนาะครับเฮ็ดไปก็ อ่าได้ไปขายอยู่ครับพี่น้องครับได้ขายแล้วก็เหลือกินหน่อยนึงครับ โอเคครับเดี๋ยวมาเบิ่งกันเลยครับ สุดยอด นี่ครับผมหยอดใส่จังสีเลย ปลาแดกมีความหอมอยู่แล้วนะครับพี่น้องครับ เอามาลองเบิ่งครับหมานบ่หมานมื้อนี้ ที่ครับ โยนใส่เลยครับพี่น้องครับ บ่ปัดบ่มาถือเขาก้นหมูมื้อนี้ ครับพี่น้องครับ กะ มื้อนี้มาลองเบิ่งว่าสิเข้าหลายบ่เพื่อเป็นแนวทางให้พี่น้อง ได้เฮ็ดอยู่หากินเนาะครับ เข้าน้อยเข้าหลายก็บ่เป็นหยังถ้าเกิดว่าสูตรนี้ประสบผลสำเร็จก็ให้พี่น้องลองไปใช้เบิ่งครับพี่น้องครับโอเคครับหลังสองครับ โอ้ต้นข้าวเมาตัวนี่แหม ต้นข้าวเมาเด้อพี่น้อง บักเมาน้อยหั่น ต้นข้าวเมาน้อย โอ้ นี่เรากินความบาดนี่โอ้สมดีไปหลังต่อไป ได้ฝากพี่น้องกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ผมนะครับ โอเคครับพี่น้องครับเดี๋ยวจะถามมาลุ้นน้ำผม อ่ามื้อนี้ใส่จักประมาณ ประมาณสี่ห้าชั่วโมงหกชั่วโมงเนี่ยประมาณนี้ครับ พูดละประมาณจักห้าโมงแลงจั่งมายามกันครับพี่น้องครับ โอเคครับ สวัสดีครับพี่น้องครับ พอเวลาครับมื้อนี้ ผ่านไปแล้วห้าชั่วโมงกว่าเกือบหกชั่วโมงครับพี่น้องครับ ในเวลามายามแล้ว ยังพันแน่ใจว่าสิหมานบ่หมาน อ่าจั่งใดก็ ฝากพี่น้องเป็นกำลังใจให้ครับ อ่าใส่ไปมื้อนี้ก็เพื่อเป็นแนวทางให้พี่น้องได้หาอยู่หากินครับหมานบ่หมานเดี๋ยวไปเบิ่งกันครับ
ตัวน้อยเนาะ
กับบรรยากาศครับ
ใส่กุ้ง
นี่พี่น้องหาอยู่หากินคือกันครับ อากาศดีไปเอ้าเบิ่งหลังแรก ครับพี่น้องครับพูนเดี๋ยวสิย้ำทางพูนพวกก่อน หาหลังมื้อเช้านี่เฮาใส่ไปก็เป็นเหยื่อเก่าทั้งเบิดเลยครับ มาหยอดหัวเชื้อลงจักหน่อยหยอด น้ำปลาแดกลง โอเคครับมาลุ้นหลังแรกเลยครับ สุดยอดครับพี่น้องครับเกินคาด ว้า ตายเลยเฮียเบิดพอดีครับพี่น้องครับบ่ต้องไปเฮ็ดใหม่เลยเฮีย เอาของเก่านี่มาใส่เบิดพอดีแล้วก็บ่ได้ทิ่มพร้อม เอาหมานครับหลังแรกหมานแล้ว ตอบให้พี่น้องเบิ่ง บ่หน่อยเด้อครับเด้อ เย้ สุดยอดบ่หน่อยครับหมานหมานมื้อนี้ไปหลังที่สองครับ เอาหลังที่สองครับพี่น้องครับ หลังนี้หมาน แจกให้จำ ดีทำเลดีครับตรงนี้ โอ้ ขาหมูให้อีกแล้ว ขาหมูให้อีกแล้วครับ ขาหมูหักช่องขาเลยครับพี่น้องครับ ทางนี้ไม่ค่อยถือครับ ถืออยู่ในนี้ ไป ได้เรียบร้อยแล้วครับ เดี๋ยวต้องได้ไปสอบแน่นอน โอเคครับหลังต่อไปเลย โอ้ไปยังเดินลงไป เงี้ยร่อยครับพี่น้องครับเขาอยู่ เขาบ่ไร ไม่เดียวครับพี่น้องครับหลังนี่ พวกเขาเลย ไปหลังที่สามครับไปเลย นี่ถือได้ครับ คือบ่น้อยกัน ครับ เขาบ่หลายมื้อนี้ หลังสุดท้ายครับพี่น้องครับ หนาตัวนี้ เดี๋ยว นี่เขาอยู่ครับ สุดยอดเดี๋ยวตอมเบิ่ง นี่ ที่เด็ดครับสุดยอด โอเคครับ เดี๋ยวก้อยนึงครับพี่น้องครับกับพอดี ได้แนวกินแรงพอดีอืมบ่ได้ซื้อ ไปตำใส่บุกกอกแซ่บๆครับพี่น้องครับสั่งใดฝากพี่น้องเป็นกำลังใจให้กดไลค์กดแชร์ให้ผมนำ โอเคครับเดี๋ยวคลิปหน้าพบกันใหม่ครับ มื้อนี้เฮามาลองเหยื่อทดลองเหยื่อเพื่อเป็นแนวทางให้พี่น้องไป เฮ็ดอยู่หากินเนาะครับเนาะ ว่าเหยื่อเก่าก็สามารถ หาอยู่หากินได้อย่าถิ่มเด้อ โอเคครับมื้อนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ ครับพี่น้องครับกุ้งตัวงามงามเลย นี่ หลังนี้ไข่เนี่ยครับติดไหล บ่หน่อยนะครับพี่น้องครับประมาณสามขีด ได้อยู่ ก็ถือว่าบ่ขี้ร้ายครับ เหยื่อที่ผมลงไปนี่ครับเป็น ค้างไป สามมื้อแล้วครับพี่น้องครับสามมื้อสามมื้อสี่มื้อแล้วค้างไป แถวแรกก็บ่คิดว่าสิเข้าดอกครับก็สิเป็นนำ น้ำปลาแดกนำครับพี่น้องครับลองไปใส่เบิ่งเด้อครับ โอเคครับนี่คือผลงานครับหมานอยู่ได้อยู่